ตอนนี้ผิวกายผมสัมผัสถึงความเย็นค่อนไปในทางหนาวนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้ ประมาณ 15 องศาผมดูจาก ที่วัดอุณหภูมิในรถผมนะ ทางนู้นทิศตะวันตกครับ ผมมาถึงดอยอินทนนท์ ประมาณ เกือบจะ5 โมงเย็นนะ4 โมงกว่าๆกำลังจะ5 โมงเย็นครับ ต้นไม้ที่มีมอสเกาะปกคลุมทั้งลำต้นทั้งกิ่งก้านสาขาครับ ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง ระวังลื่นครับ ดูความเขียวสิครับที่มอสเกาะอยู่ตามไม่ว่าจะเป็นราวบันไดครับเนี่ย ราวบันไดนี้เป็นไม้นะแต่ทางเดินเป็นปูนครับ มอสพืชโบราณ ฉลาดหาอยู่หากิน นี่ไงครับมอส ทีนี้ก็มีคำอธิบายของกรมอุทยานแห่งชาตินะ ตอนนี้ผิวสัมผัส ร่างกายผมรู้สึกเย็นค่อนไปในทางหนาวครับ แต่ก็ยังหนาวไม่มากนะ15 องศาครับ ป้ายให้ความรู้ตลอดทางเดินนะครับ หลากวิถีพันไม้ในป่าเมฆ ยอดดอยอินทนนท์มีสภาพอากาศที่รุนแรงหนาวจัดฝนตกชุก หมอกลงนานหลายเดือน ต้นไม้ใหญ่จึงดำรงชีวิตด้วยการแตกกิ่ง ให้มากและ คดหยัก สร้างใบเล็กหนาเคลือบขี้ผึ้ง กันน้ำระเหย ก้านใบสั้น แตกใบเป็นกระจุกแน่นเพื่อให้ลมพัดผ่านได้ดี แต่มีบ้างที่ถูกลมริดกิ่งใบ เห็นเป็นร่องรอยบอกทิศทางลมได้ ต้นไม้ก็จะมีกล้วยไม้ไลเคนและมอสเกาะอยู่ กล้วยไม้ดูดน้ำที่ไหลมาตามลำต้น และได้อาหารจากผืนมอสที่ช่วยดักตะกอนลำต้น สามารถเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงแล้ง นี่คือข้อมูลบางส่วนนะครับที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติได้ให้ไว้นะ ถ้าผมอ่านรายละเอียดก็คงจะนานกว่านี้แหละครับ ได้ข้อมูลแล้วครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเล 2,500 เมตรก็คือ 2 กิโล แล้วก็อีกครึ่งกิโลนะครับ 2.5 กิโลเมตรนั่นเองครับ สูงสุดแดนสยาม อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ ยอดเขาสูงทำไมจึงหนาว ยอดดอยอินทนนท์สูง 2,565 เมตร จากระดับน้ำทะเล หน้าร้อนอากาศเย็นสบาย หน้าฝนหนาวเย็น หน้าหนาวจะหนาวจัด ที่เป็นเช่นนี้เพราะความสัมพันธ์ระหว่างแรงโน้มถ่วงของโลก ความสูงจากระดับน้ำทะเลและความกดอากาศเมื่อขึ้นไปในที่สูงความกดอากาศจะลดลง เพราะชั้นบรรยากาศมีน้ำหนักน้อย เมื่ออากาศเคลื่อนที่สู่ที่สูงจึงคายความร้อนเพื่อสร้างพลังงานให้อุณหภูมิลดต่ำลง โดยทั่วไปอุณหภูมิจะลดลง 1 องศาเซลเซียสทุกๆความสูงที่เพิ่มขึ้น 100 เมตร จากระดับน้ำทะเล แต่ที่ดอยอินทนนท์ซึ่งมีความชื้นในอากาศสูง ไอน้ำควบแน่นรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆทำให้เกิดการคายความร้อนส่งผลให้ทุกๆความสูงที่เพิ่มขึ้น 100 เมตร จากระดับน้ำทะเลอุณหภูมิจะลดลง 0.6 องศาเซลเซียส แต่ด้วยความสูง 2.5 กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเลทำให้ที่แห่งนี้หนาวเย็นฝนตกชุกและหมอกหนาตลอดทั้งปีครับ อ่านแบบรัวๆนะ ตะกุกตะกักหน่อยเพราะว่าเหนื่อยครับ <laughs> เดินขึ้นที่สูงขึ้นมาเรื่อยๆครับสุดยอดธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ มอสเกาะตามกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ ไม่รู้ว่าต้นอะไรบ้างครับ แต่ว่ากิ่งก้านเขามีความหงิกงอเหมือนปะการังใต้ท้องทะเลนะ ตรงนี้มีพระธาตุด้วยครับ ในตัวของพระธาตุนั้น มีมอสขึ้นเกาะเต็มเลยครับ ดูกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ข้างบนยอดสุด หลังคาของประเทศไทยครับนี่จุดสูงสุดเลย เดี๋ยวผมจะมาอ่านประวัติโดยย่อดอยอินทนนท์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ แต่ว่าตัวหนังสือเล็กมาก น่าจะใช้เวลาอ่านนานมากเลยครับเนี่ย เอาเป็นว่าผมผ่านไปแล้วกันครับ ใครอยากทราบก็คงไปหาเอา ในอินเทอร์เน็ตนะ ประวัติโดยย่อดอยอินทนนท์สูงสุดแดนสยามครับ ถ้าผมมัวแต่อ่านไม่ได้เดินไปชมพระอาทิตย์ตกดินแน่ๆเลย แต่พระอาทิตย์ตกดินอยู่ทางนี้นะแต่ส่วนที่ผมเดินไปนี้ ไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดตรงไหนนะ หรืออาจจะวนๆอยู่ตามบริเวณยอดดอยตรงนี้ นะครับก็มีข้อมูลเป็นระยะระยะจากทางกรมอุทยานนะครับ สิ่งที่น่าทึ่ง นี่เลยครับ ลำต้นแล้วก็กิ่งก้านสาขาของต้นไม้ที่อยู่บนสูงสุดครับ เหมือนป่าโบราณเหมือน หนังแนว อะไรล่ะแนวผจญภัยวิทยาศาสตร์ Lord of the Ring อวตารอะไรไปอย่างนั้นครับความรู้สึกผมตอนนี้นะ เหมือนป่าโบราณป่า ดึกดำบรรพ์ครับ เย็นสบาย อากาศดีมากเลยครับ ดูกิ่งก้านสาขาสิ เหมือนปะการังเลย งดงามเกินพรรณนาได้ครับ มีดอกลำโพงด้วยตรงนั้น ดอกลำโพง สวยงามมาก พระอาทิตย์ช่วง 5 โมงเย็น 17 นาฬิกาครับ ข้อมูลครับนี่ ดอยอินทนนท์ยกตัว2 ครั้ง จึงสูงที่สุดของไทย ว้าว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  ดูเอาเลยครับเพื่อนๆครับ มีพระธาตุตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะเดินวนไปดูประวัติความเป็นมาของพระธาตุนะครับ ดูข้างบนสิครับมอสและเฟิร์นและกล้วยไม้ต่างๆชื่อทางวิทยาศาสตร์ผมไม่ทราบนะ ต้องไปค้นข้อมูลครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาดูพระธาตุอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวตอนนี้พาเพื่อนๆเดินไปตามเส้นทาง เป็นบันไดไม้นะ ราวบันไดสองข้างทางก็เป็นไม้นะครับ แล้วก็มีมอสขึ้นตามราวบันได แล้วก็ข้างๆ พื้นบันไดครับเพราะว่าไม่มีคนไปเหยียบตรงนั้นมอสเลยเกาะขึ้นเต็มเลยครับ ส่วนกึ่งกลางคนเดินเที่ยวบ่อยก็ไม่มีมอสขึ้นนะ แต่เขาก็อยากขึ้นแหละแต่ว่าเขาโดนเหยียบ ผมอยู่ในป่าดึกดำบรรพ์ เหมือนจะมีไดโนเสาร์โผล่มาเลยนะ สังเกตดูใบไม้จะเป็นใบเล็กๆครับ ใบเล็กๆแล้วก็กิ่งก้านสาขาเขาหงิกๆงอๆแล้วก็ถี่นะ คล้ายๆปะการังใต้ท้องทะเลครับ เฟิร์นผู้ไม่ชอบพื้นดิน หน้าตาของเฟิร์นครับ สวยงามเหลือเกินครับ ดูใบไม้ครับ ใบเล็กๆ ตอนนี้ผมมองย้อนแสงผมเห็นไอน้ำที่ออกจากเฟิร์นที่เกาะอยู่ตรงหัวเสาครับเนี่ย ในกล้องไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นไหม แต่ผมเห็นไอน้ำเห็นไหม ไอน้ำที่ออกจาก เฟิร์นตรงหัวเสาไม้ตรงนี้เห็นไหมครับ ดูสิ นี่คือไอน้ำ ที่ระเหยออกมาจาก มอสครับขออภัยไม่ใช่เฟิร์นนะมอส ดูครับพืชสีเขียว เป็นภาพย้อนแสงเราก็เลยเห็นไอครับเห็นไหม เห็นไหมสังเกตดูดีๆครับ ครั้งแรกในชีวิต ที่ผมมาที่นี่ และก็น่าทึ่งมากครับโดยเฉพาะต้นไม้ที่อยู่เบื้องหน้าเราตอนนี้ อู้ สุดจริงๆครับ สุดจริงๆ สุดพรรณนา ตรงนี้ก็มีผ้าเขียวมากั้นไว้ ผมก็ไม่ทราบเหตุผลนะครับมากั้นไว้ทำไม ฟ้าดินผู้แบ่งแยกพันไม้ก็จะมีคำอธิบายนะ ในแต่ละระดับความสูงก็จะมี ลักษณะของต้นไม้พันไม้ที่แตกต่างกันออกไปตามระดับความสูงนะครับเพราะว่าความชื้น สภาพอากาศ แล้วก็แสงแดดที่เขาจะได้รับมีความแตกต่างกัน พันธุ์พืชก็ปรับตัวให้เข้ากับสภาพดินฟ้าอากาศนั้นๆก็เลยมีความแตกต่างกัน นี่ก็คือสูงสุดเลยครับ 2,665 เมตร 2 กิโลกว่านั่นเองครับ อ๋อ ตรงนี้ก็จะย้อนวกกลับคืนมา เป็นอะไรเอ่ยตรงนี้น่าจะเป็นสำนักงานของทางกรมอุทยานครับ สำนักงานหน่วยพิทักษ์ยอดดอยครับ มีห้องน้ำนะทางนี้ ดูต้นสนต้นนี้สิครับ เหมือนหมวกทหารนะ ดูกิ่งก้านสาขาด้านในเขาครับ น่าทึ่งไหม มอสแล้วก็เฟิร์นขึ้นครับเนี่ย ตามลำต้นของต้นสนเนี่ย อย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับ เหมือนปะการังเลยกิ่งก้านสาขาของเขา ก็วกมาที่ถนนที่เราเอารถขึ้นไปจอดตรงนู้นนะครับ สถานีวัดอุณหภูมิสถานีที่เกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศผมก็ลืมชื่อเมื่อกี้ เป็นของหน่วยงานทหารนะตรงนี้เป็นนิทรรศการยอดดอยอ๋อเป็นอาคารที่แสดงนิทรรศการนะครับองค์ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับดอยอินทนนท์นะครับเนี่ยเห็นไหมภายในครับ เขาก็จะอธิบายหมดเลย ลักษณะการเกิดขึ้นของแผ่นเปลือกโลกในแต่ละทวีปนะครับ และก็รายละเอียดของดอยอินทนนท์นะครับ เหมาะสำหรับเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษามาก พระธาตุที่เราเดินผ่านมาครับเนี่ย นี่มีคำอธิบายด้วยครับ กู่เจ้าอินทวิชยานนท์ครับพื้นที่จิตวิญญาณของคนขออภัยครับพื้นที่จิตวิญญาณของดงดอยคอยปกปักรักษาสรรพชีวิต พระเจ้าอินทรขออภัยครับพระเจ้าอินทวิชยานนท์เป็นหลานของพระยาคำฟั่นกับแม่เจ้าเนตรนารีวยตาเวยถ้าอ่านไม่ผิดนะวยตาเวยซึ่งเป็นพระราชธิดาใน เจ้าฟ้าเมืองยางแดงวงเล็บ เมืองกะเหรี่ยง ที่มากด้วยทรัพยากรไม้ขอนสักและได้รับกรรมสิทธิ์ครอบครองป่าในแถบขุนยวมทั้งหมด เจ้าอินทวิชยานนท์มีความผูกพันและให้ความสำคัญกับป่าไม้มากโดยเฉพาะกับผืนป่าดอยหลวง ท่านเคยเข้ามาสำรวจและรักษาผืนนี้ รักป่าผืนนี้เป็นพิเศษรับสั่งไว้ว่าหากสิ้นพระชนให้แบ่งเอาอัฐิส่วนหนึ่งมาบรรจุไว้บนยอดดอยหลวงหรือดอยอินทนนท์ในปัจจุบัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกปี ชาวอินทนนท์จะรวมตัวกันเพื่อจัดพิธีไหว้สาเจ้านะครับเนี่ย ไหว้สาเจ้าอินทวิชยานนท์เพื่อให้ท่านคอยปกปักรักษาสรรพชีวิต นี่คือความเป็นมานะครับ ชนิดป่าและความหลากหลายทางชีวภาพชีวพันธุ์ของดอยอินทนนท์ ตรงนี้จะเห็นภาพที่ชัดเจนเลยครับ ป่าแต่ละประเภทในแต่ละระดับความสูงครับ ป่าเต็งรัง สูงขึ้นมาอีกป่าเบญจพรรณ สูงขึ้นมาอีกป่าดิบแล้ง ป่าสน ป่าดงดิบเขาต่ำ แอ่งพรุภูเขา ป่าดิบเขาสูงหรือป่าเมฆ มีภาษาอังกฤษ ด้วยนะครับ ที่เราอยู่ก็คือป่าดิบเขาสูงหรือป่าเมฆนะครับ นี่คือการแบ่งหมวดหมู่ พันธุ์ป่าไม้นะครับ ที่เราเห็นทั่วไปนะครับตามพื้นราบก็คือป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณนะ สูงขึ้นมาหน่อยก็ป่าดิบแล้งครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง ป่าดิบเขาสูงครับ ฤดูกาลดอยอินทนนท์มีฤดูฝน นี่คือฤดูฝน ช่วงมิถุนาถึงตุลาคมนะครับ ทำไมให้ข้อมูล มีแต่ฤดูฝนล่ะฤดูอื่นล่ะ โอ้เยอะมากเลยครับเนี่ย ข้อมูลเพียบเลย ใครชอบศึกษาหาความรู้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ นกต่างๆที่อยู่ในป่านะครับเห็นไหมหลากหลายสายพันธุ์ จุลินทรีย์แบคทีเรีย อะไรต่างๆอธิบายไว้หมดนะครับ ได้ทั้งความสดชื่นได้ทั้งความรู้ครับ นิทรรศการยอดดอยอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับ นี่คืออาคารที่จัดนิทรรศการให้ความรู้นักศึกษานักเรียนประชาชนผู้สนใจนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาจาก อาคารนิทรรศการแล้ว ทางนี้ก็จะไปทางห้องน้ำแล้วก็มีกาแฟสดนะครับ ทางนี้ไปห้องน้ำทางนี้ไป ดื่มกาแฟครับ จิบกาแฟอุ่นๆ กับอากาศหนาวเย็น เป็นอะไรที่ มีความสุขมากเลยนะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็คล้อยลงต่ำไปเรื่อยๆแล้วครับ แสงสุดท้ายใกล้จะเข้ามาเรื่อยๆแล้ว นักท่องเที่ยว ทั้งบิ๊กไบค์ทั้งรถเก๋งทั้งรถยนต์ นะครับ ก็เริ่มทยอย ลงข้างล่างแล้วครับเพราะว่าอุทยาน เขา ให้ลง ก่อน6 โมงนะครับ ใช่ไหมทางอุทยานเขาให้ลงก่อน6 โมงใช่ไหม นี่ครับบรรยากาศนะ ทิศตะวันตกครับ นู่น ทางที่พวกเราขึ้นมาครับนู่น ภูเขาสูงเสียดฟ้า บรรยากาศตรงนี้ครับ จบคลิปกันไว้ตรงนี้แล้วกันครับเพื่อนๆ ไปทางนู้นเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกาศาลเจ้ากรมเกียรตินะครับ ทางนู้นนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับสำหรับคลิปนี้นะดอยอินทนนท์